การทำเลเซอร์ของเราที่นี่ก็คือเป็นการทำแบบ YAG นะคะ ขอบอกก่อนเลยนะว่ามันคุ้มแบบคุ้มมาก ก็จะมีความแบบเป็นเดรส
ไหนไหนดูหน่อย ขึ้นเขียง
ขึ้นเขียง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEPLOY นะคะ วันนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยนะคะว่าพลอยเนี่ยจะพาเพื่อนๆไปเลเซอร์รักแร้แล้วก็ทำรักแร้ขาวด้วยเออที่ Romrawin Clinic นะคะ ก็บอกก่อนว่าตัวพลอยเนี่ยมีปัญหานิดนึงเรื่องของแบบผิวหนังไก่ แล้วก็แบบว่ามีสีผิวที่แบบไม่ได้สว่างมาก <laughs> เข้าใจป่ะนึกออกป่ะเออนั่นแหละก็แบบเออมีโอกาสได้ลองทำเลเซอร์ที่นี่นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูเลยว่าการที่จะมาเลเซอร์รักแร้ด้วยเลเซอร์แบบ YAG เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะแล้วมันได้ผลดีจริงไหมเดี๋ยววันนี้ก็จะทำให้เห็นกันจะๆเลยโอเคเรานัดเพื่อนไว้วันนี้เป็นวันเกิดพลอยด้วยนะก็เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนี้เราจะไปทำที่สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวนะจ๊ะโอเคไปเลยจ้าค่ะแล้วนี่ก็คือเพื่อนคือแต่งหน้าเต็มมากูอีกแล้วบอกว่าไม่ได้แต่งมางงมากแล้วก็คือถืออะไรนะคะ
ก็กล้องนี้
อันนี้คืออะไรคะ ต้องขึ้นมาชั้นห้านะคะแล้วก็จะเดินขึ้นลิฟต์ข้างๆถึงคลินิกแล้วนะคะคือหาไม่ยากจริงด้วยลงลิฟต์มาก็คือได้เลยขึ้นลิฟต์เออขึ้นลิฟต์
ขึ้นลิฟต์
<laughs> ลงลิฟต์อะไรล่ะเดี๋ยวเราจะนั่งรอตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปทำก็คือจะบอกก่อนว่าการทำเลเซอร์ของเราที่นี่ก็คือเป็นการทำแบบ YAG นะคะเลเซอร์แบบ YAG เนี่ยมันจะมีความแตกต่างจากเลเซอร์แบบอื่นมันจะลงลึกถึงรากเลยเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นคนเอเชียด้วยอะขนของคนเอเชียมีความหนาแล้วก็มีความดำหนักมากนะคะอันนี้รอพนักงานเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในร้านนะคะ บอกก่อนว่าใครดูคลิปนี้จนจบนะคะพลอยมีโปรโมชั่นมาบอกด้วยนะคะว่ามาทำเลเซอร์ที่นี่เนี่ยเขามีโปรโมชั่นอะไรยังไงบ้างขอบอกก่อนเลยนะว่ามันคุ้มแบบคุ้มมากเออแต่ว่าต้องดูคลิปให้จบนะเดี๋ยวจะบอกโปรโมชั่นท้ายคลิปอย่าเพิ่งอย่ากอไปนะอย่าอุ้ยใช้คำว่ากอ <laughs> อย่า skip ไปท้ายคลิปนะดูให้จบก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้ดูถึงวิธีการทำ YAG ของที่นี่เลยว่ามันเป็นยังไงนะคะก่อนที่จะมาทำเลเซอร์รักแร้นะคะอย่าทาครีม oil หรือว่าใช้สารส้มหรืออะไรพวกเนี้ยมามันจะไปอุดตันนะคะตอนยิงเลเซอร์มันอาจจะเข้าไม่ถึงรากอะไรเงี้ยเออให้มาแบบเปลือยๆเลยถ้าไม่มั่นใจในเรื่องกลิ่นก็ค่อยแบบว่าพกเออโรลออนหรืออะไรมาเสริมที่หลังก็ได้แต่ว่ามาแบบเปลือยๆเลยดีจะดีกว่านะคะอืมค่ะเราจะมา ทำแล้วโอ้ เขามีหลายห้องมากเลยนะคะ นี่นะคะเขาก็จะให้เราเปลี่ยนชุดนะคะเป็นชุดเอ่อของทางคลินิกนะคะก็จะมีความแบบเป็นเดรส
ไหนไหนดูหน่อย เป็นเดรสน่ารั
เออ งงมากแบบ
ชุดน่ารักนะ
อันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำทรีทเมนต์ก่อนใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้ค่ะมันจะเป็นทำทรีทเมนต์นะคะมันจะผลักวิตามินแล้วก็จะทำให้ผิวอะค่ะมันดูขาวใสขึ้นแล้วก็ลดเม็ดสีอะไรพวกเนี้ยด้วยเหมือนเป็นการบำรุงผิวอะค่ะชั้นนอกอะไรเนี้ยประมาณเนี้ยค่ะไม่ให้ผิวเราแห้งแล้วก็ burn อะไรพวกเนี้ยด้วย
อืมค่ะแล้วจำเป็นต้องทำก่อนเลเซอร์ขนหรือเปล่า
ค่ะ ทำก่อนหรือหลังก็ได้ค่ะไม่ซีเรียสค่ะเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดผิวนะคะแล้วก็ทำทรีทเมนต์นะคะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวต้องเลเซอร์ต่อแล้ว
อันนี้ก็คือห้องทำเลเซอร์ก็มีความสว่างไสวขึ้นมานิดนึงนะคะ
ขึ้นเขียง
อันนี้ก็จะเป็นการทำเลเซอร์แล้วนะคะ เลเซอร์ที่ทำก็อย่างที่บอกไปนะคะ คือ Gentle Yag นะคะคลื่นพลังงาน หนึ่งพันหกสิบสี่ นาโนเมตร เรียกได้ว่ายิงลึกถึงรากขน กำจัดขนได้ทุกสภาพผิวเลยค่ะ แล้วก็ขนดูบางลงตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำเลย ไม่มีขนคุดนะคะ พี่เขาก็จะยิงเลเซอร์แบบนี้นะคะ คือไม่ได้มีความเจ็บเลย มันไม่เจ็บ เออ คือมันไม่เจ็บไม่แสบ ไม่เสี่ยงผิวไหม้ด้วย เพราะว่ามีการทำทรีทเมนต์หลังเลเซอร์เพื่อให้ผิวชุ่มชื้นด้วยค่ะทุกคน ส่วนใครที่ไม่อยากให้ขนขึ้นเลย อยากให้หายไปตลอดกาลเนี่ย แนะนำให้ทำเลเซอร์ติดต่อกัน ห้าถึงแปด ครั้งเพื่อผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเรามีโปรโมชั่นสำหรับคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ
อืม
ก็คือปกติเนี่ยการมาทำเลเซอร์รักแร้ขาวแล้วก็เลเซอร์ขนรักแร้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย แต่ว่าโปรที่นี่เขาจัดให้ สาม ครั้งในราคา สามพันสามร้อย บาท มันคุ้มแบบไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้ว มันคุ้มมากๆ ก็มาที่รมรวีก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาขาไหนก็ได้ แต่อันนี้เรามาทำที่เซ็นทรัลลาดพร้าว พี่พนักงานคือต้อนรับดีมาก จริงๆเขินมากเลยอะเพราะว่ามันมีความคล้ำอยู่ <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะแบบขาวขึ้นกว่านี้ก็ประมาณห้าถึงแปด
อืม
ครั้ง อ๋อ แล้วก็สามารถสั่งซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นช่องทางการสั่งซื้อคอร์สเอาไว้ให้นะคะนะคะสำหรับใครที่กลัวการทำเลเซอร์ เจ็บหรือเปล่าหลายคนบอกเจ็บนะคะ อันนี้พูดจริงๆเลยคือมันไม่เจ็บนะคะ ขอบคุณที่ดูกันจนจบคลิปนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็ subscribe ช่อง THEPLOY ด้วยนะคะ โอเคไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ จะไปกินข้าวค่ะหิวแล้ว